นี่คนนี้หนักสุดดูเบลดีกว่าอาการหนักสุด
เพราะว่า
มีหมอนวดมาเลยเหรอ
featuring กับบาซูจนหลังยอกอะค่ะ
ความถึงเรานี้
แล้วความฝันของพวกเราก็เป็นจริงเนาะ
ใช่ถูกต้องค่ะ
25 ปี
25 ปีเราจึงได้ร่วมวงกันนะคะร่วมเวที
ใช่
สัมภาษณ์นิดนึงว่ารู้สึกยังไงคะที่วันนี้เราได้ขึ้นเวทีร่วมกันได้เต้นด้วยกัน
เดียวกัน ดีใจมาก ดีใจมากค่ะ ดีใจมาก อยากให้มีงานจ้างด้วยกัน
เราประกาศเลยว่าเรารับคอนเสิร์ตบา
เรารับคอนเสิร์ต
ค่ะ
ซูไชน่าดอใช่ไหม
คู่นะคะ
ตรุษจีนนี้นะคะไชน่าด่อบาซูได้นะคะ
ใช ค่ะ คือยังไงตรุษจีนต้องเข้าอ่ะบอกแค่เนี้ย
คือเราสวนกันตลอดนะเราออกเพลงซิงเกิลก็
ใกล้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 ๆกัน
หมวยนี่คะทำไมถึงทำฉันได้จีนกับจีนด้วยกันแล้วไปตอนออกอัลบั้มที่ไต้หวันก็
ค่ะใช่ใช่ใช่ แต่เห็นกันตลอด
เออใช่แต่ไม่ได้ทักกัน
ใช
เพราะว่าผู้ใหญ่ห้ามทักเอ้ยไม่ใช่
่
ทักกันข้างนอกแต่ว่าบนเวทีไม่
<laughs> แรงแรง
แต่เราทักกันมานอกรอบตลอดเวลาอยู่
เคย ใช่ใช่ใช
โอเค
แล้วนะ
อันนี้เขาใส่คุณแม่ด้วยกัน
่
ใช่
ใช่ไหมครับคุณ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
ลูกมาบ้างวันนี้
วันนี้ไม่ได้มา
ก็ไม่ได้มาเหมือนกันวันนี้ก็เก็บลูกอยู่บ้านเหมือนกันค่ะ
เหรอครับ โอเคนี่พอเบล
โอเคสู้ๆนะแม
อะไรกัน
สัมภาษณ์เบลเราก็ต้องสัมภาษณ์นี่
่
buddy เขานะครับสาว
หลังยอก
สวัสดีค่ะ
สวยอะไรอะไรติดหน้า
อ๋อไม่รู้ตื่นมาก็เป็นอย่างนี้เลยค่ะ
โอเค ทำไมผู้หญิงที่นี่เขาแบบว่ามีอะไรติดมีสิว
เขาเป็นสิวเขาเป็นสิวแต่เขารวยมากเขาสิวเป็นเพชร
สิวเป็นเพชร
ฐานะค่อนข้างจะดีนิดนึง
เป็นไงบ้างวันที่สองแล้วอ่ะ
โอ้ยดีใจมากเลยนี่คือแบบ dream team ของวาวามาก
เออ
เพราะว่าคนเนี้ยเขารู้จักกันอยู่แล้
อ๋
ใช่ เราวัน
วแล้วเขาก็เกิดวัน
อ
เราเกิดวันเดียวกันด้วยนะเขาบอกว่าคนที่เกิด 12มิถุนาสวย
เดียวกันด้วย ใช่ ใช่ คือสวยและเก่งมาก
โอเคยอมเอ๊ะทำไมไม่ไม่ดังไม่ไม่ดัง
อะไร
ทำไมไม่ดัง ต้องขอบคุณไชน่าดอด้วยนะครับที่มาเต้นเพลงของพวกเราเพราะว่าซ้อมกันหนักมาแล้วท่าเต้นมันหนักมาก
แล้วเราก็ดีใจที่เราได้ร้องหมวยนิคะสักทีเพราะมันเป็นเพลงที่เราแบบว่าเอ๊ะฟังฝังใจมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ
ใช่ เราอะดีใจที่เราได้ร้องเพลงของบาซู เพราะว่า
เลิศ
คือตั้งแต่พอมันมีแกรมมี่ไอซ์เราก็แบบเล็งไว้เลยว่าบาซูต้องเข้าบาซูต้องเข้า
มัน ต้องเป็นเพลงมันต้องร่วมวงสองว่งนี้
ใช มันต้องได้เจอกันสักตั้ง
ใช่ถูกอันนี้นี่มันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะไม่ได้เราต้องมีต้องมี
ใช่ไม่ได้นะยังไงต้องมีนะ ใช่ใช่
ๆโอเคขอบคุณนะครับ
สู้ๆนะ
ขอบคุณค่ะสู้
เดี๋ยวเราไปเจอกันบนเวที
เจอกันบนเวที
Yeah.